สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แรง มายเสนอล้างบาง ยกเลิกนิรโทษกรรมคสช.ให้ประยุทธ์รับกรรมที่ทำไว้กับประชาชน มายเสนอล้างบางมรดกรัฐประหาร ยกเลิกนิรโทษกรรมคสช.ให้ประยุทธ์รับผลกรรมที่ทำกับประชาชน ที่ห้อง LT หนึ่ง ชั้นหนึ่ง คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ กลุ่ม Re-Solution จัดกิจกรรมเปิดตัวแคมเปญใหม่ หก เมษายน เริ่มนับหนึ่ง แฮชแท็ก ขอคนละชื่อรื้อระบอบประยุทธ์ เดินหน้ารวบรวมรายชื่อประชาชนทั่วประเทศ เพื่อเข้าชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา โดยในช่วงท้ายกิจกรรม น้องมาย นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล ตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร กล่าวถึงทำไมต้องเป็นหนึ่งชื่อรื้อระบอบประยุทธ์ ตอนหนึ่งว่า หลังรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลคสช.ก็จะถูกเขี่ยให้พ้นทาง เช่น การคว่ำร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับนายบวรศักดิ์อุวรรณโณ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนที่จะมาถูกใจร่างรัฐธรรมนูญของนายมีชัยฤชุพันธ์ พ่อมดร่างรัฐธรรมนูญที่ให้มีสว สองร้อยห้าสิบ คน ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งขึ้นมา มีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี คอยเป็นแขนขาในการสืบทอดอำนาจให้พลเอกประยุทธ์ สวทั้งหมดไม่เป็นมิตรกับประชาชน และทำตัวเหมือนตัวเองใหญ่กว่าประชาชน ทั้งที่รับเงินเดือนจากภาษีประชาชน ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เมื่อเขาไม่ทำงานเพื่อเรา ดังนั้น สวจึงต้องออกไป และเราสามารถเป็นสภาเดี่ยวได้ นางสาวภัสราวลีกล่าวว่า ทำไมอำนาจการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงไปตกอยู่กับกลุ่มคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกได้อย่างไร ส่วนองค์กรอิสระที่ไม่อิสระสมชื่อนั้น เพราะพลเอกประยุทธ์เลือกมา ควรต้องโละใหม่ ส่วนศาลรัฐธรรมนูญก็ทำตัวอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ส่วนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ก็มีแต่กักขังไม่ให้ประเทศไทยเติบโตได้ เพราะทุกๆอย่างจะต้องเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา มีความเหมาะสมที่แตกต่างกันไป ถ้าจะใช้ก็ให้เอาไปใช้ในที่ของตัวเอง ที่ไม่ใช่ประเทศชาติ เราจึงต้องเลิกแผนที่พลเอกประยุทธ์กำหนดไว้ ปล่อยให้แผนเป็นไปตามรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน สุดท้ายการล้างมรดกรัฐประหาร คือยกเลิกนิรโทษกรรม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยกเลิกวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด พลเอกประยุทธ์ควรได้รับผลกรรมของตัวเองที่ดูถูก ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ